สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา พูดกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแบต โทรศัพท์ Huawei นะครับ ซึ่งทีแรกเลยผมนึกว่าเปลี่ยนไม่ได้ในโทรศัพท์ ทุกวันนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว เปลี่ยนได้นะครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์ Huawei นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็คงจะเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ต้องให้ศูนย์บริการที่มีความเชี่ยวชาญ ในการ เปลี่ยนนะครับ ก็ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ใช้ได้ 3-4 ปีละ นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ดีอยู่เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่นั้น เริ่มเสื่อมละใช้ไม่นานก็แบต หมดนะครับ ก็ พอดีนะครับ แอปของ Huawei ที่อยู่ในเครื่องนั้นแจ้งมาว่า โทรศัพท์ ของท่าน แบตเตอรี่ กำลังลดลงนะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้เปลี่ยนแบต ก็เลยได้เข้าไปดูที่แอปนะครับ ก็ ปรากฏว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นนะครับมีหลายรุ่นที่สามารถ เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ นะครับ ที่ร่วมโปรโมชั่นนะครับ ของผมเป็นรุ่น nova 5T นะครับ ก็อยู่ใน กลุ่มที่ได้ รับโปรโมชั่นด้วย ซึ่งราคาของแบตเตอรี่นั้นก็แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็ ใช้เงินที่ เริ่มแรกก็ 599 บาทนะครับ ส่วน Huawei Nova 5T เครื่องนี้ ราคาแบตเตอรี่อยู่ที่ 799 บาท ซึ่งผมไปเปลี่ยนที่ ศูนย์จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ถนนประชาสโมสร ซึ่ง อยู่ถนนด้านหลังของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ถ้าเราไปเส้นประชาสโมสรด้านหลัง เดินทางจาก ฝั่งบขส.ฝั่งในเมืองนะครับ เดินทางออกมา ทางบขส.เก่าเดินทางออกมา ก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนที่จะถึงแยก ไป ขวามือทางราชมงคลนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ โดย มีช่างอยู่ประจำร้านนะครับ ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ ก็ใช้เวลา ไม่เกิน 2 ชั่วโมง จะนั่งรอรับเลยก็ได้นะครับ แต่ของผม ก็ลูกค้าคนแรกก็ได้ในเวลา ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นพอดีนะครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ทาง ศูนย์เปลี่ยนให้นะครับ เป็นของ Huawei เป็นแบตลิเธียมนะครับ ผลิตเมื่อปี 2019 ปี 2019 นะครับ ตอนนี้ก็ 2023 ก็ใช้มาประมาณ 3-4 ปี ก็ถือว่าทนมากนะครับ ถ้าจะใช้ต่อไปก็คงใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าแบตเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนนะครับเบ็ดเสร็จก็ 799 บาท ถ้า ทุกท่านผู้ใดที่มีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Huawei นะครับ ก็สามารถนำไปเปลี่ยนที่ ศูนย์ หัวเหว่ยใกล้บ้านของ ท่านได้นะครับ น่าจะมีเกือบทุกจังหวัดนะครับ แต่จะเป็นจังหวัดใหญ่ๆให้พวกเราลองตรวจดู แต่ไม่ใช่ศูนย์ขายโทรศัพท์นะครับ เป็นศูนย์ซ่อม ใช้ชื่อว่า Huawei ออโต้ไลท์อะไรประมาณนี้แหละ ลองเช็คดูให้ดี เขาจะรับซ่อมโทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าท่านไปติดต่อที่ศูนย์บริการที่เขาขายโทรศัพท์ เขาก็จะเก็บเครื่องของท่าน ส่งไป ซ่อม ส่งไปเปลี่ยนที่ศูนย์เหล่านี้ ซึ่งไม่ได้มีทุกจังหวัดนะ จะมีที่ จังหวัดใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ เมื่อซ่อมเสร็จถึงจะส่งกลับมาให้ท่าน แต่ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แนะนำว่าท่าน แวะศูนย์เองดีกว่า นั่งรอไม่ถึง 2 ชั่วโมง หรือไม่ถึงชั่วโมง ก็สามารถ นำโทรศัพท์กลับบ้านได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ คงจะมา แนะนำพูดให้ทุกท่านฟังเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคน ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ